บัดนี้ท่านทั้งหลายบรรดาที่มารับของขวัญสมทบทุนสร้างโรงเรียนพระปริยัติวัดปักน้ำได้อุตสาห์พยายามมาโดยความบากบันกากรมรมเรามาร่างกายมาก็เพราะอยากจะได้ของขวัญรัวของขวัญน,นี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์เป็นมหาจรจรันเมื่อเราได้ของขวัญแล้ว ให้ตั้งใจแน่วแน่วยิดของขวัญน,นั่นด้วยมือของตนแก่ห่อของขวัญออกหยิบด้วยมือของตนแล้วมาดูให้จาของขวัญน,นั้นแม่นยําแน่นอนไม่ฟันเฟือนไม่หลงไหลจําได้แม่แน่นอนแม่นยําดีแล้วให้น้อมเข้าไปในกลางตัวหญิงน้อมเข้าไปในทางช่องจะมุกซ้ายชายน้อมเข้าไปในทางช่องจะมุกขวาเ้าไปตั้งในกลางตัวกลางตัวนั่นดือทะลุหลังขวาทะลุซ้าย จะดือทะลุหลังไปเส้นหนึ่งเด็กลุ่มขวาทะลุซ้ายไปเส้นหนึ่งได็กลุ่มึนนง,มงึงตึง,งกลางจดกันนั่นเด็กกลางกักาอาญาธนาพระไปตั้งอยู่กลางกักนั่นเราหันหน้าไปทางไหนพระหันหน้าไปทางนั้นกลางกักนั่นแหละโถกลางดวงธรรมที่ทํ้เป็นกายมนุษย์ใสบริสุทธิ์ท่ฟองไขแดงของไก่ตั้งอยู่กลางดวงธรรมนั้นดวงธรรมนั่นถ้อดใสสะอาดอยู่ชีวิตของเราลงโดดโชตนาการถ้าดวงธรรมนั่นสุสิตสาวหมองอยู่ ชีวิตของเราไม่ผ่องใสครบเสร็จสมองเหมือนกันภายหลังตั้งใจลงไปอีกชั้นหนึ่งหญิงสอดใจเนละ้ไม่ทางช่องจมูกซ้ายชายสอดใจไม่จะทางช่องจมูกขวาก็าไปตั้งไว้ในกลางองค์พระของข,องขวัญน,นั่นพอถูกกลางองค์พระของข,องขวัญก็ถูกพระพุทธเจ้าเนาะโจไขไม่ทวนแล้วก็ให้ระลึกถึงพระพุทธเจ้าโดยบาลีว่าสัมมาระหองสัมมาระหองให้ช่วยประคองใจเราให้หยุดที่นี่ สมมาหลังสมมาหลังสมมาหลังให้ช่วยประกองใจให้หยุดสมมาหลังสมมาหลังสัมมาหลังให้ช่วยประกองใจให้หยุดเพราะถูกส่วนเข้าตอนนั้นหยุดก็ใจหยุดเมื่อใจหยุดแล้วเราเอาใจของเราเข้ากลางของหยุดกัางกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางไปขวาหนั่นหลังหนึงบนนอกในไปกลางของกลางกลางของกลางกลางของกลางมาเข้าเพราะถูกส่วนเข้า เห็นพระแจมลืมตาก็เห็นหลับตาเห็นนั่งเห็นนอนเห็นเดินเห็นยืนเห็นนึกไปอะไรเห็นแจมเวลานอนเมื่อเห็นแจมดังนั้นแล้วยุดนิ่งอยู่กับพระที่เห็นแจมนั่นแหละเป็นมหาคตกุศลกามาพระจงกุศลจะทําบุญกุศลอย่างนีอย่างใดอย่างใดสู้ไม่ได้สั่งวัดวาอาวาสอย่างใดอย่างใดสู้ใจหยุดนิ่งอยู่กับพระของขวัญนั่นพึดใจเดียวเท่านั้นทาไม่ได้เรื่องเงินตราคิดโกดขี้ล่างก็สู้ไม่ได้เมื่อเราเอาใจของเรา ยอดหยกยะของฝันที่เห็นแจ่มนั้นเป็นมหาเป็นมหากรสเป็นสมาธิแลตายไม่ตกนรกอยู่กับ้ะของฝันที่เห็นแจ่มนั่นแหละใจที่อยู่กลางของกลางกลางของหยกตัวกลางของกลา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 งหนักกบายจะถอยตายตัวจะเดียวไม่ถอยกลับกันตรงนี้ตายตัวไม่ถอยกลับหน้เข้าวหน้าข้าพระโตได้แปลงสีได้เป็นร่แก้วไสลเท่าๆตัวเราหรือโตกว่าตัวเราแล้วก็ใจของเรา ประยุดนิ่งอยู่กลางองพระแก้วตะดูทตะลหลังขวาทัุ้ซ้ายกลางกักแบบเดียวกันประยุดนิ่งอยู่กลางองพระแก้วน่ะประยุดนิ่งอยู่กลางองพระแก้วแล้วก็เลี้ยถึงความบริสุทธิ์ดีพระแก้วสัมมาระหัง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 สัมมาแล้วใจเราก็หยุดตามเดิมหยุดก็เข้ากลางหยุดไปตามเดิมกลางของกลางกลางของกลางกลางกลางนิ่งพระแก้วราก็สยหนักขึ้นสะอาดสะอาขึ้นโตหนักขึ้น จะไปไหนก็พระแก้วนั้นก็ได้อาธนาพระแก้วไปนรก456รหสกคุม้มไปตรวจนรกดูดได้ตลอดเมื่อไปถึงสัตว์นรกแล้วจะไปพูดไปถามกับสัตว์นรกอย่างไรเง่างได้ได,ได้ทางความปรารถนาจะจับมือจับแขนของสัตว์นรกนั้นไต่ถามก็ได้จับมือถือแขนได้ตามชอบใจทางความปรารถนาเหมือนมนุษย์เราแต่ว่าเราจะไปไปดูวกเปรตตรวจดูวกเปรต มีสิบสองสกุลไปพูดไปจากันได้แต่ถามบุพกรรมที่กระทำดีก็ที่กระทำชั่วได้อย่างนี้ได้ได้บ้าน่องอยู่ที่ไหนถามได้จะบปูถือแขนกันพูดได้แบบเดียวกันเไปจะไปพวกอสุรกายก็แบบเดียวกันจะมือถือแขนพูดกันได้ไทยถามกันได้มีบุพกรรมอะไรกระทำไว้มาเป็นมาเด็นมาอยู่ในบายภูมินี้พูดรู้เรื่องกันจบมือถือแขนกันตามจอบใจจะไปในพวกสัตว์เดรัจฉานสัตว์สัตว์เดรัจฉานจะมีกายข้างนอก กายข้างในนะ่ยเป็นกายมนุษย์ละเอียดแท้ๆนล้วก็จับมือถือแขนกันพูดได้จะไปหาจะไปหาพวกมนุษย์จดูพวกมนุษย์มีมากน้อยสุดใไปตลอดมดกายมนุษย์ัอ้องเกาจับมือถือแขนกันพูดได้กายยาวกายละเอียดจับได้ทองน้น้าจะไปในใน,ในพวกเทวดาจาตุมราตาวิสัายานามาตุติติม,มา,าตติบรนีมิตวตวัสีมีมากน้อยสุดใจับมือถือแขนกันพูดได้จะไปในพวกโลกะพรมที่หกชั้น จะจับมือถือแขนกันพูดได้ไปในพวกอรูปรมสี่ชั้นมีมากน้อยแต่ได้จับมือถือแขนกันพูดได้ถ้าจะไปในพวกไปหาในพระพุทธเจ้านั้นนิพพานเขาเป่ามนั้นนิพพานไปเฝ้าพระพุทธเจ้าไปหาพระพุทธเจา้าถึงพระพุทธเจ้าแล้วรับพูดอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้ทูลอย่างหนึ่งอย่างใดกับพระพุทธเจ้าได้จับมือถือแขนกับพระองค์ก,ก็ได้เหมือนมนุษย์เราแบบเดียวกันเมื่อเป็นเช่นนั้น ของนี่เป็นของศักดิ์สิทธิ์อัศจรรย์อย่างนี so ้เห็นไหมล่ะศักดิ ans, ์สิทธิ์นักเอาใครได้ดังนี้แล้วคนนั้นก็ตายก่อนตายได้ก่อนจะตายนั่งตายก็ได้โพดไปจะก็ทั่งดับจิตก็ได้ตายซะก่อนตายสักชั่วโมงสองชั่วโมงได้ก็ามีธรรมกาเรามีกายของขวัญเรามีกายเรามีกายแก้วนี่สำคัญนักถ้าไม่ถึงนาดขนาดนั้นเราต้องการจะรวยในชาตินี้จะค้าขาย อาใจจดกติพระของขวัญนั้นขอราตนาพระองค์ได้ทรงโปรดข้าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อข้าหญิงก็หม่อมฉันเป็นแม่ข้าการค้าขายข้าพระพุทธเจ้าขอให้ความขวางเต็มประเทศไทยล้นประเทศไทยขอให้ซื้อง่ายขายกล้องกำไรงามดังไปถึงสนนิพนธ์รงผังซื้อง่ายขายกล้องกาไรงามมาเต็มตัวจนประเทศไทยเราก่อนไปค้าขายต่อยอย่างนี้ทุก่าวไปขายของขายง่ายขายได้ขายสะดวกก็เทน้ราถือท่า อาจจะรับราชการเพราะราชนาพระองค์ในทรงโปรดข้าพระพุทธเจ้าเป็นผู้รับราชการหม่อมฉันผู้รับราชการถพือรับราชการอยู่แล้วก็บอกว่าข้าพระพุทธเจ้ารับราชการอยู่แล้วหม่อมฉันรับราชการอยู่แล้วขอหน้าที่ราชการข้าพระพุทธเจ้าขอรับเรื่องเรียบร้อยมาปฏิบัตรตัตาตัใจตัหลักตัวใหญ่อเป็ินิยมชมชอบประกอบข้าพระพุทธเจ้าให้เป็นพระราชการชั้นกรีชั้นโทชั้นเอกสูงสุดในสายราชการนี้หน้าที่ราชการชนิดใดก็ อาราธนาท่านในทางจะใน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 ทางจะนิ่นั่นไปพอจะได้ผลสมความปรารถนาพระเจ้าก็ดังไปถึงพระนิพพานท่านาก็ทรงผังราชการสูงสุดลงมาให้เต้มตัวเราผ่อนไปรล้ราชการอย่างนี้ทุกคราวไปถ้าจะไปทำนาทำไรทำสวนับท,ทำการงานด้วยปรีแขงของตนด้วยกำลังอวัยวะร่างกายของตนขอพรองได้ทรงโปรดการงานข้าพุทธเจ้าเป็นดังนี้ขอให้ทำไรทำได้ทำสะดวกได้ผลควรค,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 ควนค่าหนึ่งอยู่กลางองศาของขวัญนั้น สัมมาสัมพันธ์สมาแล้วดังก็ไปถึงกัณฑิพานทรงผังได้ผลส่วนควรส่วนข้ามาเต้มตัวเราถ้าเราจะไปทางบกทางน้ำทางอากาศก็รัตนาพระองค์ในทรงโปรดค่อยไปดีมาดีสวัสดีมีชายนิจอยู่เราองค์พระสํมมาสัมพันธ์สัมมารัมพันธ์สมาแล้วดังก็ไปถึงกัณฑิพานทรงผังไปดีมาดีสวัสดีมีชัยมาเติมตัวเราเราได้ของฝันไปแล้วอะไรปฏิบัติให้ถูกส่วนดังนี้ทีบอกให้ฟังนีเน่ะ เป็นวิธีของการ,รปฏิบัติรักษาในพระของขวัญน,นี้ทําแม่ว่าเราได้พระของขวัญน,นี้เป็นกรรมสิทธิ์ของเราแล้วล้วก็ติดอยู่กับตัวเสมอเสมอบาบัดโรคภัยไข้เจ็บได้ต่างๆโรคภัยไข้เจ็บมีในตัวหายหมดถ้าเด็กเล็กแล้วก็อ้วนท้วนทีเดียวตกน้ำก็ไม่ตายเดือนล่มก็ไม่ตายรถชนรถทับไม่เป็นอันตรายทางนัน้นรงสงคลามกดขึ้นไม่ต้องอบพยพหลบหลีก เมื่ออยู่อย่างไรก็อยู่อย่างนั้นตามนาทีธรรมะกินยังไงก็ทธรรมะกินอยู่าาอย่างนั้นตามนาทีเท่าเขาเท่าเขาสมรภูมิไปรบกับเขาก็ไม่ต้องหวั่นหวาดมีพระของขันแล้วอาวุธยุทธภัณฑ์ทำอันตรายไม่ได้ให้รักษาไว้ให้ดีนะเป็นของสําคัญหมอนแก้วสรพผัดนึกพระพุทธเจ้าจงทรงรับสั่งเมื่อทําสําเร็จในวันแรกมเมื่อเวลาออกเวลาได้อารุณออกกัาสาทรงรับสั่งว่าต้องต้องมีธาตุมีธรรมา ของศักดิ์สิทธิ์ขนาดนี้เพิ่งเกิดขึ้นเป็นครั้งแรกในโลกคํานี้ของศักดิ์สิทธิ์ในชมพูทวีเสกงฉจักรกวาลน,น,นจาจักรวาลใน,นพานต่อยการในกายมนุษย์กดีในภาพคนกดีศักดิ์สิทธิ์แค่ขนาดนี้ไม่มีเพราะเหตุว่าของศักดิ์สิทธิ์นี้มนุษย์ประเดชทำตามปกติธรรมดาอาราธนาพระพุทธเจ้ามีธรรมกายธรรมกายอารัธานาหมาอให้ท่านปร,รุงขึ้นตกแต่งให้มนุษย์เมื่อมนุษย์คนใดรับไปได้แล้วมนุษย์คนนั้นมีสมบัติติดตัวพันล้านทุกคน คือขอท่านไว้อาราธนาว่ามนุษย์ผู้ใดสมทบทุนสร้างโรงเรียนแล้วก็ให้เป็นเศรษฐีทุกคนจึงได้อาราธนาสมบัติตปฏิัตไว้พันล้านพันลาน้นลานทุกคนไปให้รักษาพระนิวเฮดี้ารักษาดีแล้วก็เรียบร้อยท่านอยู่ได้สะดวกดีอยู่กราถ้ารักษาดูถูกดูมินหายไปเสื้อมาอยู่ด้วยเมื่อหายไปอย่างหนึ่งอย่างใดแล้วขอรบขรารวะน,นับถือก็อาราธนาอ่อนหวอนกลับมาอยู่อีกก็ได้ ให้ตั้งใจดังนี้ไม่ใช่ของธรรมดานะเป็นรัตรมีก็ได้พูดก็ได้ลอยไปก็ได้หายไปก็ได้กลับมาก็ได้ของนิดหนึ่งเท่านี้และอัศจรรย์นนะไม่ใช่ของตายของเป็นเขาเรียกว่าของสาเร็จของศักดิ์สิทธิ์ให้จำไว้ให้แม่ใอ้แน,นอนนะ